อยู่ชุมนุมเครื่องเป่านะคะ แล้วก็จะเป็นขบวนธงชาตินะคะ4คนนะคะ แล้วก็จะเป็นขบวนธงสีนะคะสีละสองสีเหลืองสีฟ้านะคะแล้วก็จะเป็น เหรียญรางวัล3คนนะคะมาโดยชุดไทยนะคะในปีนี้นะคะทองนะคะน้องเหรียญทองจะเป็นน้องนิวนะคะน้องชัตตี้นะคะแล้วก็สาวงามทั้ง8คนเลย แทนนักเรียนแต่ละสีสีเหลืองและสีฟ้า สีแรกที่เดินเข้ามาตอนนี้จะเป็นสีส้มนะคะมาในมหากษัตริย์นะคะนักเรียนที่ถือป้ายสีส้มให้กับเราปีนี้นะคะ หลีดมาแล้วนะคะเราเริ่มได้ยินเสียงหลีดแล้วนะคะเรา ต่อจากสีเขียวนะชุดละว้าสวยงามนะคะ ขอบคุณค่ะ จะมีตัวแทนน้องภาวิดาแล้วก็จะเป็น เชียร์ลีดเดอร์นะคะแล้วก็แฟนซีของ รักท้องถิ่นนะคะค่ะ สวยจะมาพร้อมกับคุณครูประจำสีรักโลกนะคะ ค่ะ นักเรียนที่ถือป้ายให้กับใจกันคะนะคะนักเรียนชั้นป .5/2 นักเรียนที่ถือธงนะคะน้องอาร์ตเด็กชายศิวกรนักเรียนชั้นป .5/2 แล้วก็ถือป้ายอันดานะคะแล้วก็จะเป็น วันนี้มีเด็กถือต้นไม้นะคะคือการรักโลกนะคะให้เราที่จะ ไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะคะดรัมเมเยอร์อนุบาล น้องพราวนะคะเด็กหญิงณัฐนิชานาตระกูลนะคะนักเรียนอนุบาลไม้หนึ่งนะคะน้องปณิดาปวดล่านะคะ แล้วก็ จะมี น้องไอรินนะคะเด็กหญิงธัญรัตน์รุ้งประนมกรนะคะ น้องเอเดนนะคะเด็กหญิงธันวีนะคะเขาวันใหม่นะคะเด็กหญิงวันใหม่หลวงมะลินะคะแล้วก็น้องเมย่าเด็กหญิงทิติมาแล้วก็จะเป็นขบวนของสีฟ้านะคะสีฟ้าจะมาในหัว5/3นักเรียนที่ถือธงนะคะ เด็กชายกิติศักดิ์ดวงนะคะนักเรียนชั้นป .6/3 นะคะแล้วก็จะเป็นสุขภาพนั่นเองนะคะ วันนี้ก็อย่างหนึ่งนะคะในการที่เราเดินออกกำลังกายด้วยกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะนักปั่นรถถีบกำลังใจด้วยกันนะคะ ตอนนี้ นักกีฬาของเราทุกคนนะคะได้เดินมาถึงส สนามแล้วนะคะ
จัดการแข่งขันกีฬาภายใน โรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ ในนามคณะครู นักเรียน บริกร ซอมพอเกม ประจำปีการศึกษา 2566 ใน
ในพิธีเปิดการแข่งขัน นี้ ซึ่งเป็นการแสดงออกถึงความรักและความสามัคคีเป็นอย่างดียิ่งนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในของโรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ ปีการศึกษา
554 ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่ 103 หมู่ 13 ถนนแหล่งพาณิชย์ ประวัติการกีฬา การแข่งขันวิ่งการกุศล 1566 รุ่นอายุไม่ ทาง 10 กิโลเมตร รุ่นอายุสีเขียวนะคะ ไฟลุกแล้วค่ะ ปรบมือค่ะ เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 2
ภายใน โรงเรียนอนุบาลธารทิพย์ ซอมพอเกม ประจำปีการศึกษา 2566 อันแท้จริง
แล้วก็เราสังเกตจะมีสองคนที่หน้าตาคล้ายๆกันนะคะ สองคนนี้เป็นฝาแฝดนะคะ อันนี้จะมีประกอบไปด้วยนักเรียนชั้นป .3 ป .4
รักถักทอก่อเกิดเป็นกาย ขอบคุณปู่ย่าตายาย กล่อมเกลี้ยงไฟอุ่น
ต่อไปนะคะน้องนกสีฟ้านะคะ เด็กหญิงกัญญนัทชีวสวัสดิ์นะคะ นักเรียนชั้นปนอนหรือว่ากินนารีนั่นเองนะคะถ้าใช้ในการพูดภาษาไทยใหญ่นะคะ หรือ น้องชายค่ะ จบแล้ว
แจก ไม่แตกก็แจก
ชมมูลชุดที่3นารายณ์ขว้างจักร 2 ตัดไม้ข่มนาม
โอ้โหมองเห็นอันนี้เลยนะคะ ไม่ใช่ซิกแพคนะโครงกระดูก
เขียวเขียวเขียวส้มส้มเปลี่ยนเปลี่ยนเบียดเข้าไปแล้วครับส้มเขียวเปลี่ยนขึ้นไปแล้วโอ้โหส้ม
ส้มส้ม ส้มไม่เหลือง
ไปแล้วครับไป
เขียว
ไปวิ่งเร็ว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 สุดไปให้สุด
แล้วโอ้ ก้าวยาว
ขอบพระคุณครับ สองครับโอ้โหเหลืองส้มเขียวเปลี่ยนไหม เปลี่ยน เขียวฟ้า
เอ๊ะ
เหลือง
ใครให้อาจารย์หนิง
ส้ม เอาปล่อยตัว
ไปน้องโบอิง เรียบร้อยนะคะเหลืองฟ้า
เหลือง
แล้วไป
โทษนะครับไปแล้ว เข้าแล้วสีส้ม
เหลืองเขียว หญิงชดาพรจันแดงนะคะนักเรียนชั้นป .1/1 สร้อยโอโซ่เลยวะ นพธนวัฒน์
แล้วระวัง
และ น้อง
เข้าแล้วครับ เอาชอบวิ่ง
ครูดีใจที่เห็น
ปล่อยตัวมาแล้วเพศหญิงนะครับเพศหญิงเนาะสีเขียวโอ้โหเขียวฟ้า
100 เมตรป .4 ชายหญิงนะคะ
เอามาชมการแข่งขันกีฬาต่อนะครับตามด้วยสีส้มสีเหลืองโอ้ดีมากเข้าไปแล้วส้มเหลือง
ส้ม ปล่อยให้เป็นหน้าที่ เจ้าหน้าที่ลงตานะคะไปนะคะ แล้วก็
เต็มที่ครับเสาร์อาทิตย์เลย
ของผู้ชายป.5 ผู้หญิงผู้ชาย
หญิงนะครับนำ
เฮ้ย
ฟ้า
ได้
เขียว เอาไปแล้วครับไม่ต้องมองหลัง ไปแล้วลูกที่หนึ่งสีส้มลูกที่สองสีเหลืองสามสี
โอ้โห ชอบส้มไปแล้วบัตเตอร์ไปแล้วออกมาแล้ว
เอาสีส้มได้แล้วพักเตอร์
หยกนะคะ
นี่พ่อใหญ่วิทย์ส่งเข้าไปแล้วสีเหลืองสีเขียว
สีเหลืองเขียว
มาแล้วครับไปแล้ว
น้องปีนัน มาแล้วนะผู้
น้ำเอาภูมิเอาบอส
เอาบอส
มาแล้วสายหมอกไปครับไปแล้วศรีวิชัย
ที่สามสีส้ม